เหรียญหล่อโบราณเนื้อทองผสม พิมพ์ลีลาใบข้าว หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาว พิมพ์ใหญ่ เหรียญนี้สร้างประมาณปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวท่านเป็นศิษย์สายตรงของหลวงพ่อเนียมวัดน้อย อาจารย์ใหญ่ของเมืองสุพรรณ พระของท่านส่วนใหญ่สร้าง ด้วยเนื้อโลหะผสมหรือทองผสม สำหรับองค์นี้ เนื้อผิวขับ ออกสีน้ำตาลเข้ม แกมทอง อมเขียวนิดๆ ตามภาพครับ ดูร่องรอยความเก่า ของเนื้อโลหะ รอยตามด รอยโลหะ หล่อไม่เต็ม นะครับรอยตามด รอยตะไบ ชนวน รอยตะไบชนวน ครับ พระลีลาใบข้าว หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาว จังหวัดสุพรรณบุรี ครับ